ค่ะ
สรุปตอนนี้นะครับพระธัมมชโยก็มีทางเลือก2ทางคือ1จะมามอบตัวซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยนะฮะจากข่าวทั้งหมดทั้งมวลที่นำเสนอไปดูถ้าจะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร
ค่ะ
เพราะว่าเปิดโอกาสมาแล้วก็หลายครั้งแล้วก็มีท่าทีเหมือนจะมามอบตัวแล้วที่สภ.คลองหลวงครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายก็ยังไม่มา
ค่ะวันนี้ ดีเอสไอ พูดชัดเจนนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าคดีนี้
ครับ
ดีเอสไอ เนี่ยอลุ่มอล่วยให้มากที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าเกิดไปเทียบกับคดีอื่นๆนะคะผู้ต้องหาที่ตั้งเงื่อนไข ดีเอสไอก็ปฏิเสธเหมือนกันนะคะแล้วว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับวงการสงฆ์ค่ะเพราะฉะนั้นแนวทางที่เหลืออยู่2ทางเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันว่า
ครับ ครับ
แนวทางไหนจะเป็นไปได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าวันนี้พันตำรวจเอกไพศิษฐ์พวงเมืองอธิบดี ดีเอสไอ ค่ะก็พูดในช่วงเช้าที่ผ่านมาบอกว่าต่อไปคงจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายแล้วเดี๋ยวจะต้องมีการประเมินสถานการณ์ดูตามเหมาะสมว่าแนวทางออกทางไหนเนี่ยถึงจะเป็นแนวทางที่มีความเหมาะสมมากที่สุด
ครับ คือถ้าเกิดพระธัมมชโยไม่มามอบตัวนะครับอีกแนวทางหนึ่งก็ต้องเป็นหน้าที่ของดีเอสไอฮะเข้าไปจับกลุ่มซึ่งถ้าจับกลุ่มจริงๆก็มีเวลาอยู่2ช่วงคือช่วงแรกครับคือดำเนินการในช่วงนี้เลยตามหมายจับที่ได้รับอนุมัติจากศาลตั้งแต่วันที่17พฤษภาคมที่ผ่านมาหรือถ้าไม่ดำเนินการในช่วงนี้ก็จะเป็นการดำเนินการหลังวันที่13กรกฎาคมซึ่งอัยการนัดผู้ต้องหาในคดีฟอกเงินและรับของโจรซึ่งก็มีชื่อของพระธัมมชโยตกเป็นผู้ต้องหาด้วยต้องเข้ามารับฟังคำสั่งคดีหากว่าอัยการเนี่ยมีคำสั่งฟ้องขึ้นมาและยังไม่ได้ตัวของพระธัมมชโยพนักงานสอบสวนครับก็คือดีเอสไอก็ต้องมีหน้าที่ไปติดตามจับกลุ่มมาเพื่อ ขอไปฮะ นำตัวมาส่งฟ้องต่อศาลต่อไปซึ่งจากการประเมินของดีเอสไอเขาบอกว่าดูแล้วค่อนข้างเป็นไปได้ยากฮะเพราะว่าในแต่ละวันถ้าสมมุติว่าพนักงานสอบสวนจะเข้าไปที่วัดเนี่ยค่อนข้างลำบากวันหนึ่งมีญาติธรรมเดินทางมาปฏิบัติธรรมไม่ต่ำกว่าวันละ
ค่ะ
3,000 คน แล้วยังมีพระในวัดอีกจำนวนมากการจะเข้าไปเนี่ยคงลำบากพอสมควรนะฮะเพราะว่าพระธัมมชโยเองก็ ตอนนี้ยังไม่ทราบนะฮะว่าอยู่ส่วนไหนของวัดนะครับขณะเดียวกันก็คงจะต้องไปดูว่า ญาติธรรมแล้วก็พระต่างๆที่อยู่ในวัดเนี่ยนะฮะคงจะต้องขัดขวางการทำหน้าที่ของดีไซน์อยู่เหมือนกันฮะ
ค่ะหลายคนก็กังวลนะคะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาเหมือนคดีที่ดินเมื่อปี 40 ตอนนั้นเนี่ยที่ก็มีการใช้กำแพงมนุษย์ออกมากันเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับมวลชนด้วยก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องของการใช้กำลังค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางทีมพิกัดข่าวนาว26 เคยนำเสนอข้อมูลที่ได้มาจากหน่วยงานร่วมในการดำเนินการตามหมายจับของพระธัมมชโยนะคะเรื่องการเคลื่อนไหวภายในวัดของวัดพระธรรมกายที่ทำไม ดีเอสไอ ถึงไม่สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการตามหมายจับได้หลายคนก็ถามคำถามว่าทำไมการดำเนินงานมันถึงได้ล่าช้านักเราจัดทำเป็นภาพแอนิเมชันให้เห็นแล้วก็ออกอากาศไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะปรากฏว่า มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายเข้ามากันเยอะแยะเลยคุณผู้ชมเขาก็พยายามชี้แจงว่าข้อมูลที่ออกมานั้นมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงค่ะ
ก็มีประเด็นนะครับเรื่องของภาพที่นำเสนอไป ที่เป็นภาพกุฏิของพระธัมมชโยนะฮะทางลูกศิษย์ก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นมีลักษณะของภาพเนี่ยไม่ตรงกับกุฏิจริงๆเพราะว่ากุฏิจริงๆของพระธัมมชโยเนี่ยมีขนาดเล็กครับส่วน ทางภาพนะครับ รายงานพิเศษประกอบแอนิเมชันของทีมพิกัดข่าวก็ได้ระบุชัดเจนฮะว่าการเคลื่อนไหวในวัดทั้งหมดนะครับเกิดจากแรงศรัทธาของบรรดาลูกศิษย์แล้วก็ญาติธรรมที่มีต่อพระธัมมชโยซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นภาพจำลองที่เราได้ส่งทีมข่าวเข้าไปสังเกตนะคะแล้วก็จำลองให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราคงจะต้องรอดูความชัดเจนจากทางฝั่งของอัยการนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการนัดสั่งคดีในช่วงเดือนกรกฎาคมคดีนี้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น
ครับ ครับ